อยู่อยู่ไสเกาะอยู่เบ้อหาแตนี่นะมองกระนอ่เบื้องซ้ายนี่นี่ร้านซ้ายเอออย่าเอาตัวน้อยๆให้แหละตุนเหยเราก็มีแล้วเฮาาตัวน้อยๆอไปให้นะเาสิเป้ไปให้มึงไสอปมีทไปองหมอว่ะ bé sẽ tới chỉ mới về bé có phải đã luôn bé lại lo thêm pin nữa ô số nhưng nhưng mà nói chuyện này tôi đẹp tí rồi nhưng nó mía nà họ có mà sư anh đi đi tôi nghĩ có mà sư Nằm cháu mới đây nà, khoái có mà năm cháu ở tôi in ở tôi sạc khương Năn cháu hả là

ตู้เย็นเซยตู้เย็นหตู้เย็นอตู้มีตมเยนีนี้กันอี้เย็นหงักเขานี่เธเลยอันนี้ร้านไปร้านเถอะ้าแบอลเงินลงยามันก็ใายสองร้านไรร้านเก็นอเคอนซื้อซื้ออ้ยนี่หละถหากัไปนี่ร้านสาบไดว่างแล้วยัง่คแล้าน สีเที่ย่ะตันี้น่ารักเอาตัวยูน่เนะน่ารักเนี่ยน้อยรน่สบาเลยซมนี่แหละซหัวตัวนี้เลยเลยซัมอันนี้เป็นแนวนี้เลยน้องบุราเบิ้งก็ได้เป็นแนวนี้มานี่นี่เลยเออเซอ้์มีเดสองชั้อ่ะเออชั้นนี้ชั้นนี้อ่ะเอออันนี้เซ้เสอสซีนเื้อพักเักเดี๋ยวว่าน้ยน้อยจนเลยน้อยน้อย

สองร้าเออห้องร้อนลอรีกกนมาไลนะตันั้นมีกระเจเสื้อพองตัวนนี่เราไปไว้เขียงไว้ให้ไว้นะโอเคมีกระเจเสื้อนี่้าอันนี้ละส่งรอยแปดอันนี้ลส่งร้แปดันนี้เด็อันนี้สองร้ยห้าเนื้ออันอ้น้องหลออก

นตู yeah, ้นี hey, no, you know. oh. ้ไหมลูกก uh ็แล้ก็เตนีสะก็เลยจะชิคกมนอวนีก็เลยจ้ะออื่เต๋ออันนีดตันี่นเตได้ตัวนี้ะไลาสั่ล้านสสล้านสักอันนี้คัซุปอันนี้นงซุเ

sẽ là nó sẽ học lúc học sinh Cho nó chị Nên mà bỏ mặt sẵn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ <cannLEormuş> <laughs> <laughs>

นี่สองล้านไปอ่ะไม่เลยสองล้านสามเ <c oughs> ก่งอยากให้ผมชดแทไดิมั <c oughs> กตัวเลยหลุดได้อยู่อ่ะตัวเลยเยอะเลย,ยเลยเอสองล้านสองไปอันนี้เอาบน้นตัยังไปอ่รสองล้ได้ไหมนี่เคยนีประกันให้เจ้าปีนึงนนเนนดี๋ <c oughs>

โดนไอ้9กระสอบ <laughs> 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 <năm của> <laughs> chị đấy chị chè rồi ơi sao giờ thế để láng chị thế mình nói ô láng tự

สองล้านสามสองล้านสามโอ้ยกอลัมเป้เยอลัเปะลัมเป้ฮะตัวมีเว่าส่งนึ่งประตูเทวยวสอง้นเลยมมีนะสองส้แต่ีตอนนั้นส่งล้านสองล้านบอกแมนต้คือนึ่งประตูนี่เว่า ประตูจะเป็นสองซ้นจะบ่มีบ่มีอะตวเตี้ยกนนี้นะก็อยู่นูนอยาะนึงประตูมาแค่นี้แต่นี้ก็ชันแข็งอนึงประตูเป็นสอง้เนะแม่งบ่มีมันมีสประตูเลยคือยอประตูร้องรอหรอเอสมประตูเท่าไหร่อะประตูหนตัวตน่เป็นสองนั่นสองนนใ่ะเอามีย่ปรูปจทีขึ้นออมา ý thức <laughs> là chưa lúc lúc sao cà chứ phùa chứ tuyển bè mọi thứ giờ chưa con na nỉa tiểu thôn chôn đó chân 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 Ừ,

ốp lo, Chỗ trống na. Đặc biệt là. Nói tạt biết cái giáo. Này, tao này chơi chơi cho ma. Bao thằng Bao, phu là hả? đi, là bao đi

เอ๊ะเจ้าอยูัชาติเออ๋อเอาไปให้พวกเขาเป็นเลยอเอามาเป็นเท่าอ่ะเออจังเตยหาประกันมาผมเช็คเกอเกลียรล

nên nó chiến thì dân đi sấy đó đấy bây giờ thì sẽ ấy đỡ nó à nhớ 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 mấy mày gì mấy mày gì nè mấy mày mấy mày mấy mày ủa mấy mày ó lại kì ó lại kì ó đây đi dân đi chút <laughs> à